ร้ายเป็นได้
ไอ้แหลงอยู่แล้วเฮ้ยคนใต้เหรอแหลงอยู่แล้วแหลงอยู่แล้วเฮ้ยตุ๊กตาคนใต้ว่ะพ่ออยู่นะครับไอ้พ่อยา เฮ้ยต่ำตมไอ้
แฟนตอนกำลังสีแต่มันหล่นไปโดนฮามอยแฟนเลยโดนแฟนบอมดำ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 หำแดงหำแดงมิสเอ็มซี
เฮ้ยพ่อพ่อ พ่อ พ่อพ่อเดี๋ยวหมด
ลุงครับลุงเอครับลุง
ค่ะ ครับ ครับ
รู้จักไมเม็ดเน็ตไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบักอ้วง
รู้จักครับเปิดเถอะ
ลุงเอครับหมูยอเบ้ขวาเมื่อวานลุงเออายตรูสุโก้ยลุงเอหรือยังครับ
ครับ ยังไม่ได้ยัดเลยครับน้องไป
ฉันมันแค่วายร้ายเป็นได้ก็แค่นั้นจะสู้จะรักแค่ไหนก็คงต้องแพ้ต้องเจ็บใจไปทุกครั้ง
ไอ อีสัตว์ เรามาอ่านเนื้อเรื่องนะครับแม่ฮะเรากลับมาช้าจังเลยแล้วยังไงมัมบอกว่า
ลุงเอหล่นไปนานๆระวังเบาหวานความดันมะเร็งโควิดมาแล้วครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ได้เป็นห่วงแต่อยากให้เป็น
เธอลูก แม่ก็วุ่นอยู่กับงานเห็นใจแม่หน่อยไม่ได้หรือไง อ๋อแม่เขาเหนื่อยงานกลับมานะครับ
Bad Parenting เป็นเกมแนวคิดเกี่ยวกับครอบครัวอะครับลุงเอเล่นจบแล้วขอความเห็นลุงเอทีนะครับ
อ๋อได้ครับ ได้ครับนะครับวันนี้แม่วันนี้วันเกิดผมนะโอ้แม่รู้อยู่แล้ววันนี้เป็นวันเกิดลูกถ้างั้นแม่ของขวัญผมล่ะแม่จะให้อะไรเป็นของขวัญนะอย่าบอกว่าไข่กุ้งมิ่งนะเคยได้ยินเรื่องคุณหน้าแดงไหม
ประยายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบ้แล้วเบ้อีก
พอถึงวันเกิดเด็กดีคุณหน้าแดงเจ้าของคุณหน้าแดง
ลุงเอครับบักอ้วนทำไมเกรี้ยวกราด
ไม่เคยเลยค่ะ แม่มีแต่เคยเห็นแต่ถ้าลูกอยากได้ของขวัญบ้างลูกต้องไปเข้านอนงั้นผมไปนอนเลยนะแม่อ๋อผมต้องไปนอน
ทุกวันลุงก็ยังหล่อเหมือนเดิมเลยรักนะครับทุกคนอย่าด่าลุงเอเลย
เฮ้ยจริงเหรอ แต่งเรื่องหลอกหลอกเด็กแล้วนะคุณอ๋อคุณนะมันคุณหน้าแดง
หยอกเล่นครับ Triple A
คือหลอกใช่ไหมคือหลอกใช่ไหมคือหลอกใช่ไหมฉันก็ทำงานอยู่ก็เลิกกะดึกนี่ตอแหลอุ้ยสัตว์พ่อพูดหยาบวะน้องบอกแม่ตอแหลไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนแปลใครวะคิดว่าฉันโง่มากหรือไงกู นี่พ่อกูจริงๆเหรอเนี่ยไอเด็กเวรกับพ่อโอ้ยพ่อเถื่อนจังวะกูว่าพ่อกูมันตาเหลือกจังวะไอ้เหี้ยอย่ามายืนฟังอยู่ตรงนี้ผู้ใหญ่เขากำลังคุยกัน
ดูไป ลุงเอรู้จักมิสเตอร์บีนไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครูไวไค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 ครู
รู้จักครับ แสดงว่าเราต้อง กลับไปนอนนะทุกคนนะครับพ่อแม่เขาจะทะเลาะกันนะฮะ ไม่ใช่พ่อกูแน่ๆเหรอเนี่ย
เอกูขอวาบแม่เสื้อชมพูหน่อยจำจัด
สภาพไอ้ตาหลุดออกจากเบ้าอยู่ใส่เกงในซูเปอร์แมนมึงยังจะเอาไอ้มึงขอวาร์ปมึงดูดิคนแต่ผู้หญิงเหี้ยอะไรใส่กางเกงในซูเปอร์แมนอย่างเงี้ยแล้วตาจะถลุนออกเบ้าอยู่นี่ทั้งพ่อทั้งแม่นะครับตอนนี้ลุงเอก็จะไปนอนนะครับทุกคน เดินเข้าไปในห้องครัวมีอะไรไหมเราต้องเข้าไปนอนนะทุกคนนะเดี๋ยวลุงเอเบา donate ให้นิดนึงนะครับนะถ้าปิดเลยไม่น่าได้นะครับลุงเอว่ากูชอบตอบ donate มันดีเราต้องมานอนใช่ไหมเตียงเราอยู่ไหนเนาะทุกคนมีแต่คนบอกว่าเนื้อเรื่องมันดีนะเกมนี้เดี๋ยวลองดูกันนะทุกคนนะครับไม่เห็นมีที่นอนกูเลยอ๋อนี่ที่นอนอ๋อนี่ที่นอนลูกจะเล็กหน่อยขออนุญาตปิดก่อนนะครับทุกคนลุงเอจะนอนก่อนนะครับดูดิเฮ้ยทิชชู่มีไว้ทำอะไรนะ
ลุงเอเคย
รู้มือแฮชแท็กน้องมึงดูดิทิชชู่ไว้ทำอะไรนะเหลือเชื่อ
อาจารย์ครับเมียด่าต้องทำยังครับ
เอ้ยเฮ้ยมันหดหู่ขนาดนั้นเลยทุกคนเดี๋ยวลองดูดิใครไม่เคยเล่นใครไม่เคยดูพิมพ์ว่าไม่เคยหน่อยน้องน้อง
ลุงด่าสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ต้องไหว้
เฮียตัวอะไรวะน่ะ
พี่นิดหน่อยครับได้ชื่อใหม่น่ารักดีนะครับนิดหน่อยสมชื่อเลยนะครับทั้งหลมทั้งสมอง
ครับ ตัวยุ้ยนี่เหรอตัวหน้าแดงที่แม่พูดถึง
ลุงเอครับถ้าว่างๆอยากให้เล่นมาวอชชิ่งครับเอาไป100ครับเป็นกำลังใจให้
ครับ เฮ้ยขอบคุณมากครับเมนโทสเมนตูดขอบคุณมากนะครับ เฮ้ยแล้วยังไงอะเมื่อกี้กูเห็นพวกเราเห็นตัวแดงแล้วนะน้อง ตุ๊กตานี่มันของขวัญจากคุณหน้าแดงคุณหน้าแดงกับตุ๊กตามาให้เราน้องสวัสดีฉันชื่อชีรอน
ลุงเอครับ ลุงเอครับด่าเพื่อนให้หน่อยครับมันชอบล้อผมว่าพ่อเป็นอันล้อ
ตุ๊กตาพูดได้ แหลงอยู่แล้วเฮ้ยคนใต้เหรอแหลงอยู่แล้วแหลงอยู่แล้วเฮ้ยตุ๊กตาคนใต้ว่ะเพราะฉันสร้างมาจาก
ฝากถึงช่องแชทนะครับอยากให้ทุก
เวทมนต์ใช่แล้วนายทำ
ลุงเอผมมีข้อสงสัยครับถ้าเฟรดดี้ชากวาวแล้วน้ำอสุจิมันจะออกเป็นน้ำหรือน้ำมันเครื่อง
ช่างสรรขึ้นมา เพื่อนายโดยเฉพาะ อยากรู้ทำไมวะไม่เป็นไรหรอกบางครั้งนายท่านก็คิดผิดถ้าให้เทียบกับตุ๊กตาตัวอื่นดูสุดยอดไปเลยอยากเล่นอะไรด้วยกันไหม
เพิ่งดูคลิป SPD AAAA เมื่อ
แม่พ่อแม่กำลังโซโล่กันอยู่บอกว่า
เอาหูเข้ามาใกล้กล้องหน่อยครับผมมีเรื่องจะบอกรู้จักอีน้ำไหมให้มาหาด่วนเลย
มึงเลิกตามมีน้ำก่อนมีบางอย่างที่อยากให้ผมทำไหม
ใครมีสภาพจิตที่อ่อนไหวรบกวนไม่ดูเกมนี้นะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนื้อเรื่องมันตึง
หิว เฮ้ย จริงเหรอ เนื้อเรื่องเข้มข้นขนาดนั้นเลยเหรอไม่ใช่แบบนั้นนายจะเป็นคนกินต่างหากฉันสามารถรับรู้ ของที่นาย
We can go band for band that we can go M for M by Central อุบล
กินได้ นายฉันคิดว่านายเป็นประสาทกูยังไม่ได้เป็นประสาท
ขอว่าคุณหน้าแดงหน่อยครับอยากเขา
และอารมณ์ของความรู้สึก น้องนัดพ่อมึงเถอะเข้ากับฉันแล้วฉันจะได้ใจนายมากขึ้น
ผมดูนะเกมนี้ตอนจบมันค่อนข้างตึงเครียดมั่งหรือเศร้าไม่รู้
เฮ้ย จริงเหรอทำไมทุกคนบิ้วขนาดนั้นวะ
เกมนี้น่ากลัวมากครับผมเล่นเกือบชักเลยครับ
เฮ้ย จริงเหรอ
ชักว้าว
ไอ้สัส
ลุงเอครับนักเตะคนไหนป้องกันไม่ดีติ๊กตอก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 เฉลยเมสซี่ถุงขาด
หาของกินเหรอ เมสซี่ไม่ได้ใส่ถุง กูว่าแล้วเจ้าขี้เซาลูกกำลังอ่านจดหมายนี้อยู่ตอนบ่ายโมงใช่ไหมแม่เตรียมของที่ลูกชอบไว้ในตู้เย็นแล้ว
หมีครับ ลุงเอชื่ออะไรครับเพิ่งมาดู
โอเคก็คือแม่เตรียมอาหารไว้ให้เราแล้วนะครับทุกคน นะฮะ กินไม่ได้เหรอเวฟอ๋อเดี๋ยว
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดที่จริงใจ
อ๋อนี่ไงต้องตั้งตุ๊กตาไว้ก่อนนะครับ
ไอเอมุงอย่าทำไร
เราจะได้ของกินมาแล้วนะน้องตอนนี้
ผมจะบอกให้นะครับตอนจบคือตุ๊กตาที่ลุงถือจะอ้าปากแล้วอมจูดี้ของลุงสดชื่นสุด
เนี่ย spoil จังไรทีนี้เราก็กินนะครับนั่นของที่นายชอบเหรอเฮ้ยตุ๊กตาจะไล่มนวะน้องตุ๊กตาจะไล่มนนี่
ๆลุงเอเลี้ยงวัวเลี้ยงเที่ย ผมเคยเล่นเกมนี้แล้วร้องไห้ครับลุงผมหั่นหัวหอมไปด้วยเล่นไปด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ มึงว่างขนาดนั้นเลยเด็กไปครั้งที่นายกินเสร็จอาหารจานหนึ่งจะกลับไปที่เดิมเหมือนเดิม
ลุงเอครับตามผีนางรำให้ขอว่าปะตุ๊กตาที่ถือทีครับผมไม่ไหวแล้วอยากจะเอาจูดี้สอด
เฮ้ยใครถือขวดอ่ะ ใครถือขวดอ่ะเฮ้ย สัตว์ตุ๊กตาแดกน้ำเหรอ
เอไปอ่านแชทไลฟ์ก่อนเขาประท้วง
ใครแดกน้ำอ่ะไอ้ไม่ ตาย ฉันก็ไม่รู้สิแย่แล้วขวดมันพ่อต้องหวงก้นผมแน่ๆพ่อหวงก้นผมหวดก้นผมแน่ๆอ๋อหวังว่าพ่อคงจะหลับอยู่นะพ่อนายเหรอ มึงด่าพ่อกูเหรอตุ๊กตาน้องพ่อไอ้ตุ๊กตาด่าพ่อกูพ่อนายเหรอไอ้เหี้ยมันด่าพ่อกูไอ้สัตว์จะเป็นเพื่อนกันแล้วอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงหรอกนายท่านจับตัวพ่อของนายไปแล้วไอ้สัตว์
What
ไอ้หัวแดง
ลุงเอคะขอบนกับ
จับพ่อไปแล้วนะ โอเคก็คือนะครับไอ้นายหัวแดงเป็นคนเสกตุ๊กตานี้นะครับเนื้อเรื่องที่ลุงอีพอเข้าใจนะครับให้มันมาเป็นเพื่อนของเรานะครับนะตามที่แม่เราเล่าไว้นะน่าจะประมาณนี้พ่อผมอยู่ไหน
ลุงเอปิดโด ทัไปหยิบโทรศัพท์ดูหนังชับ
นายท่านจับตัวพ่อนายไปเพราะว่าพ่อนายเป็นคนไม่ดีอ๋อก็คือตอนต้นเรื่องอ่ะพ่อดูรังแกนะแต่ว่าแบบนี้มันจะทำเกินไปแล้วพ่อผมไม่
ลุงเอครับผมกำลังจะจีบสาวแต่เขาตอบผมว่ามีผัวแล้วผมควรทำไง
อ๋อ ครับ มึงก็จีบผัวเขาซะอีสักก็พ่อนายเป็นคนไม่ดีไม่ใช่สักหน่อยก็คือนะครับก็
E C E F
คือ เหมือนว่าพ่อมันเป็นคนนิสัยไม่ดีกับลูกนะทางลัดต้องเข้าผ่านประตูเสื้อผ้าของนาย
G H I J ผมรู้ความลับของโรนัลโดที่ไม่เคยเปิดเผยคือโรนัลโดสามารถกระโดดโหม่งลูกโบลิ่งได้แค่หนึ่งครั้งในชีวิต
รถ ไอ้สัตว์ให้พ่อมึงโดดได้สองทีเถอะไอ้สัตว์เข้าไปทางตู้ใช่ไหมไปหาพ่อใช่ไหมครับนะครับก็คือพ่อเขาไม่ดีนะครับนะแล้วเหมือนไอ้นี้มันช่วยเหลือนะครับนี่มันบอกให้เข้าไปหาพ่อในตู้
ลุงเอ
ลองเข้าไปดูดิไปเจออะไร เอาเปิดไม่ได้อยู่ดีอะยังเปิดไม่ได้อีกเหรอทำไมวะแย่จังแฮะถ้างั้นต้องใช้ตู้เสื้อผ้าของพ่อแม่นายแทนตู้เสื้อผ้าจะทำหน้าที่เหมือนประตูมิติเรามันสามารถพานายไปไหนก็ได้รวมถึงที่พ่อแม่นายถูกจับไปไม่เห็นมีอะไรเลยนี่
ลุงเอ ผีโดนต่อย
โอ้ลืมไป เลยก่อนจะใช้ทางลัดนี้มี 2-3 ขั้นตอนนายต้องทำก่อนเอาวิทยุพ่อมันเนาะ
ลุงเอหลิวคนหน่อยครับว่าเลิกกินมาม่าได้
ต้นหลิวมึงเลิกกินมาม่าเนี่ยเอามาวางหน้าตู้วิทยุนี้จะเหมือนปุ่มลิฟต์ก่อนจะต้องเลือกคลื่นความถี่ถ้าเลือกคลื่นความถี่ถูกต้องประตูมิติจะพานายไปสถานที่ที่ต้องการ ต้องเลือกคลื่นให้ถูกนะครับแล้วถ้ากูเปิดไปแล้วเจอแอะแอะแอะกำลังซอยกันเนี่ยกูทำไงวะเผื่อคลื่นไหนมันแปลกๆอ่ะคลื่นนี้มีนกอ่ะอ๋อนี่มีนกอยู่พ่ออยู่นี่ไหมอ่ะดูเหมือนว่าจะยังไม่ใช่อ๋อต้องเปิดไปเรื่อยๆเจอจนกว่าจะเจอคลื่นที่พ่ออยู่นะครับไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ได้ แม่งเนื้อเรื่องกินใจไปกินใจพ่อมึงเถอะนั่งอยู่อย่างนั้นอ่ะไอ้ กูเกือบตายแม่งช็อกกูนึกว่าไม่มีผีเกมนี้มึงบอกเกมเนื้อเรื่องพ่อมึงเถอะอีเหี้ยนั่งอยู่ขนาดนี้ กูไม่กล้าเปิดแล้วทีนี้เหี้ยกูทำใจสบายมากเลยเมื่อกี้กูคิดว่าเจอหาช่องที่พ่ออยู่แม่งมาเจออีน้ำนี่แหละอีน้ำใครตามอีน้ำเนี่ยเมื่อกี้มึงตามกลับบ้านเลย
เอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอบิด
กูแล้วไม่กล้าเลยอี
นกแสกทะลุมิติมาแล้ว
มึงอย่าเพิ่งมาบินตอนนี้น้องตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
สาธุสาโทหวานเจี๊ยบสักหน่อยไหม
สวัสดีครับว่าไงผมกำลังตามหาพ่ออยู่พ่อของผมชื่อว่าบลูส
ในเห็นพุงปุยปุยมี่มี่อย่าง
รอสักครู่นี่ที่นี่คนชื่อบรูซอยู่หลายคนมีรายละเอียดเพิ่มไหมบรูซคนหนึ่งเป็นบรูซดีหรือไม่ดีอ๋อคือพ่อของผมเป็นคนขี้โมโหนิดหน่อยก็คือพ่อไม่ดีนั่นแหละเหมือนตัวละครพระเอกรู้อยู่แล้วนะครับว่าพ่อเขาไม่ดีนะแต่ว่าเขาก็เป็นห่วงพ่อนะครับความหมายนะฮะก็ยังมีบูธไม่ดีอยู่หลายคนช่วยบอกให้เจาะจงมาหน่อยพ่อผมชอบตะคอกรายละเอียดยังไม่พอเหมือนตัวกูเลยพ่อมันนะบางครั้งเขาก็ตีผมและตบผมด้วยโอ้โห
ลุงเอเอาหน้ามาที่สี่เหลี่ยมอย่าลืมไปล้างปากด้วยนะครับ เรารักเธอมาก หมายสี่เหลี่ยมกลัวผีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วจิบรี
ก็คือง่ายๆว่าคือมันก็น้องมันก็รู้อยู่ว่าพ่อไม่ดีนะครับประตูอยู่ข้างหลัง
ลุงเอปกติจีบีดเขาดื่มได้วันละกี่ป๋องผมกินไป6แล้วหลอนเหมือนดูดม้าเลยครับทำไงดี
น้องมึงหลอนหาพ่อมึงเขาห้ามเกินสองไอ้เหี้ย ทำมาตกใจเลยสิตกใจสิสัตว์เด็กเหี้ยอะไรหน้าแก่หน้าแก่กว่ากูอีกเด็กทารกไม่ตกใจอยู่ไงอะพวกนายคือใครกันนะตอนนี้พวกเราว่าจะอยู่ที่นี่สักหน่อยโอเคงั้นไว้เจอกันนะ
ลุงเอครับถ้าปีนพังลุงเอจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งคิดกี่บาทครับ
เด็กๆชวนเรากินข้าวนะครับก็คือตอนนี้นะครับสรุปนะเดี๋ยวคนบอกลุงเอไม่เข้าใจลุงเอเข้าใจนะครับก็คือตอนนี้เนื้อเรื่องบอกประมาณว่าเริ่มต้นนะลุงเอเข้าใจถูกไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ
ลุงเอ ลุงเอครับอ๋อจำได้ละเกมนี้ที่มีข่าวเด็กว่าอเมริกาเล่นแล้วช็อกตายคาที่
เฮ้ยจริงเหรอ
มึงก็เชื่อกูเนอะ
เอาอีสัตว์ กูก็จะไปรู้เหรอนี่พ่อกูเหรอใช่ไหม
ลุงเอ
พ่อกูหนาวอยู่อะนี่พ่อกูจริงเหรอเนื้อต้นเรื่องไม่ใช่ตัวนี้นี่พ่อกูหัวโล้นนี่หรือว่าพ่อกูวะพ่อพ่อจริงด้วยได้โปรดหยุดลงโทษฉันเหมือนตอนนี้พ่อมันโดนลงโทษนะครับจากไอ้หัวแดงที่แม่มันเล่านะครับนี่เขาทำอะไรกับพ่อลงไปเนี่ยรีบกลับบ้านกันเถอะไม่งั้นคุณหน้าแดงจะมาจับตัวพวกเราทั้งพ่อเขาจะไปจับเราไปทั้งคู่นะ ได้โปรดหยุดลงโทษฉัน เฮ้ยมึงเมาลีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ใช่ไหมเนี่ยพ่อกลับเถอะพ่อเมาลีเหรอพ่อกินไม่แบ่งนี่ไงพ่อน่าจะเมาลีนะทุกคนกลับก่อนกลับไม่ได้ด้วยทำไมอ่ะ อ๋อนี่โทรศัพท์ คาถาไอ้เหี้ยมีคาไอ้ขี้บ้ามึงไอ้ ตายกูตายเกมเหี้ยนี่จำอย่างเดียวเลยตายติดเหลืองอีกไลน์นี้แม่งด่ายับขนาดนี้แม่งกูก็เบื่อเกงแม่งเหี้ยอะไรแม่งใส่กางเกงในซูเปอร์แมนเป็นตัวเหี้ยอะไรหักคออีกเนี่ย
ให้ลุงเอยศและลาภหาไปไม่ได้แน่มีเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศลทรัพย์สมบัติ
นี่ลูกทำอะไรอยู่ก็ตามหาพ่ออยู่ไงทำไมแม่ไปซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าแบบนั้นอ๋อแม่บอกว่าทำไมเราไปซ่อนคุณหน้าแดงจับตัวพ่อไปแล้วอ๋อนี่คือเรานะครับน้องนั่นคือนายจูดี้นะครับโอ้แบบนั้นก็ดีแล้วนี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับแม่คือว่าเรื่องมันยาวเลยให้ผมอธิบายแล้วตุ๊กตาดารอนของลูกเป็นยังไงบ้างมันโอเคดูอยู่หรือเปล่าตุ๊กตาดารอนเหรอตุ๊กตาแม่รู้เรื่องตุ๊กตาด้วยเหรอฮะรู้สิ เพราะวันนี้ลูกยังไม่ได้กินยาของ กูว่าลูกเป็นเอ๋อแล้วเนี่ย
ลุงเอครับ
กูว่าลูกกูมีกลิ่นว่าลูกจิตปรุงแต่งนะเนี่ยไม่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลูกเห็นภาพหลอนลูกจิตปรุงแต่งแน่เลยแต่เรื่องที่ลูกเล่ามาจะไม่เหมือนกันตลอดแต่มีอยู่สิ่งเดียวที่เหมือนกันก็คือเจ้าตุ๊กตาลูกจำเรื่องที่เล่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เลยเหรอจำไม่ได้เลยฮะแม่ไม่รู้เลยว่าลูกเป็นอะไรไปนอนเถอะนี่ก็เที่ยงคืนแล้วแม่ไปนอนนะ
ฝากด่าครับมันกวน ลุงเอครับคอมพิวเตอร์ที่ดีต้องซื้อที่ไหนครับติ๊กตอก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 เฉลยร้านอาหารตามสั่งครับ
ครับ I have CPU ครับ ให้พ่อไปซื้อเถอะนะร้านคอมมาซื้อคอมร้านอาหารตามสั่ง
ลุงเอครับผมรักลุงนะครับขอให้ลุงมีความสุข
ครับ เฮ้ย ขอบคุณมากครับ
ประสบแต่ความสำเร็จ
เฮ้ย
ความใคร่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักลุงเอ
น้องมึงอย่าอวยพรสำเร็จความใคร่เถอะครับตอนนี้
ปานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอโล้นหัวอ้วนดำ
เนื้อเรื่องมันบอกประมาณว่า พ่อมันไม่ดีหรอกนะครับเบียวไม่เอาน้อง
คนชื่อ ลุงดับเบิลเอครับเคยมีข่าวต่างประเทศว่าเล่นเกมนี้แล้วช็อกอักครับ
ไอ้สัตว์กูตายแน่ไอ้เหี้ย
เขาลงไปกินเล่นในกรงก็อดซิลล่า
กูตาย โอ้โห มึงหลอกว่าจะไม่มาแล้วมึงก็มาแล้วมึงก็มาหลอกไปหลอกมาไอ้สัตว์กูจะตายโหงเอาสับขาหลอกไปมาอยู่นั่นเหมือนจะโผล่เอาชะล่าใจแล้วไม่โผล่ปักโผล่อีก อีเหี้ยมึงเอาไงแม่เกิดอะไรขึ้นลูกโอเคหรือเปล่า
คุกเข่า
คุกทำเหี้ยเลยน้องมันใช้เวลาไหม กูว่ากูหลอนอีแม่นี่ด้วยอีกตัวเนี่ยฮะแม่คือว่าคุณหน้าแดงเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะขอลาออกจากงานมาดูแลลูกอยู่ที่บ้านตอนนี้ก็เหมือนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับลูกเป็นคนจิตปรุงแต่งหรือว่าลูกอาจจะป่วยหรือเปล่าตอนนี้เนื้อเรื่องมันปูมาประมาณนี้นะครับว่าลูกอาจจะป่วยนะครับดูจากการที่แม่จะเอาเราออกมาดูแลนะครับเหมือนประมาณว่าลูกมันป่วยนะครับตอนนี้นะครับ
ไอหัวแดงฉันเอเอ็นบุ๊กที่บักเอ็กคอยเซกี
เหมือนเห็นภาพหลอนน่ะแม่
ลุง
โถแม่ผิดสัญญาอีกแล้ว
คุกเข่า
คุกก็ได้200ต้องคุก นะครับตอนนี้แม่สัญญาไว้ว่าจะลาออกจากงานมาดูแลสุดท้ายแม่ก็ไม่อยู่นะครับเกิดขึ้นมาคนเดียวอีกแล้วอาจจะเป็นภาพที่เขาจิตปรุงแต่งขึ้นมาอีกรอบก็ได้นะครับกูเริ่มหลอนกับเกมนะไอ้เหี้ย
ผมรักลุงเอนะครับจากเมททิวสุดหล่อขอบคุณหาพ่อเมืองหรอไหนๆก็ไหนๆเลยเอรอแม่หลับแล้วตอกสดๆเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องเงียบสี่หวาย
เฮ้ย ขอบคุณมากครับ เอาอีกควาย น้อง มึงจะให้กูตอกแม่มึงดูแม่เอาก่อนใส่เกงในซูเปอร์แมนเบียวซูเปอร์แมนอยู่อีกตอนนี้เราไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับทุกคนนะครับตอนนี้เราตื่นมาไม่เห็นแม่แล้วทั้งที่เมื่อกี้ก่อนนอนแม่สัญญาว่าจะลาออกมาดูแลเรานะครับกูไม่กล้าเดินแล้วกูเริ่มหลอนในเกม ปิดหาพ่อมึงอะกูไม่ได้ปิดแล้วตุ๊กตาไปไหนแล้ววะตุ๊กตาน่าจะอยู่ห้องนอนแล้วล่ะ
โอบอคอเอโอบอค ลุ
นี่กูก็พัฒนาแล้วในตุ๊กตาเจอตุ๊กตาอีกแล้ว
งเอครับกระโดนตบตบตบ5
เป็นเหี้ยอีกอะเกิดอะไรขึ้นกับนายอะเฮ้ยตุ๊กตาโดนอะไรอะนายท่านอัดฉันทะน่วมเลยโอ้โหโดนนายท่านอัดวะน้องเขาไม่ค่อยชอบใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานสักเท่าไหร่ผมขอโทษมันเป็นความผิดของผมเองฉันจะไปเห็นแม่ของผมไหม
ผมเศร้าไหมสี่เหลี่ยมลุงรู้จักไมเมดเนตไหม มีสูตรกินลีไม่ให้ทำลายตับจดนะเอให้กินตับหมูก่อนเหล้ามันจะไม่รู้ว่าต้องไปทำลายตับไหน
เฮ้ย มึงสับขาหลอกเลยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะมึงให้กูแดกตับหมูไปแล้วค่อยกินลีเพื่อที่จะให้ลีสับสนไปเกาะตับผิดอันมึงคิดได้ไงวะแต่ก็ลองจดไว้ก่อนเผื่อใช้ได้ว่ายังไงนะเพิ่งจับไปเมื่อกี้แม่โดนจับนะครับเพิ่งจับไปเมื่อกี้เลยขอโทษจริงๆที่ฉันหยุดเอาไว้ไม่ได้นายควรจะหนีไปไกลเพราะอีกไม่นานเขาจะมาตามตัวนายไปด้วยเอาเลยครับไอ้หัวแดงไอ้หน้าแดงจับแม่ไปนะครับรอบนี้นะครับผมจะไม่หนีต้องช่วยพ่อกับแม่ผมจะใช่แล้วครับผมจะไปอเมริกาและเขาใช่ครับได้เวลาฮีโร่เบนเทนแปลงร่างเบียวไอสัตว์
ดูตาโตเหมือนเลย ลุง ผมอยากเอาหมู
จะช่วยยังไงไม่เห็น ทีท่านายท่านรู้แล้วผมเจอสิ่งที่อยู่ในห้องของขังของพ่ออ๋อมันเป็นคาถานะเราอาจจะใช้คาถานี้หรือเปล่า
มุด ฮีเอยฮี
ไปในตู้อีกแล้วเนาะ ไอสัตว์ให้กูตามหาแม่ในตู้อีกแล้วเจอเหี้ยอะไรไม่รู้กูเริ่มจะหลอนนะกูเริ่มจะช็อกแล้วเราไปตามหาแม่กันต่อนะครับนะตอนนี้ตุ๊กตาบอกให้กูเข้าไปอีกแล้ว
คุก
จริงเหรอ มาตามหาแม่นะครับรอบนี้นะครับแม่จ๋าแม่อยู่ไหนแม่แม่น้องจูดี้มาตามหาแม่ครับแม่อยู่นี่นั่นไงแม่นั่งอยู่เจอแม่แล้วทุกคน เฮ้ยแม่เป็นอะไรอะแม่
มันไม่ขนาดนั้นลุงเอเล่นต่อไปก็รู้เอง
เฮ้ยเราโยนคาถาไปให้แม่นะครับ แล้วยังไงต่อน้องกูเสียวหลังกูมากเลยตอนนี้กูปิดไฟอะ ทำไมเราเข้าไม่ได้ทุกคน
ลุงเอเคยตกใจเกมผีจนเอาจูดี้มาหมุนเป็นเฮลิคอปเตอร์เพื่อเป่าผีออกไปไหมครับ
เดี๋ยวน้องแป๊บนึงกูต้องมาซุ่มดูอะไรเนี่ย
หลวงพ่อเลิก stream กี่โมงครับ
กูไม่ใช่หลวงพ่อครับน้องหลวงพ่อไม่กลัวผีหรอกเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยไอ้นั่นไงไอ้หน้าแดงไอ้หน้าแดงเขาไปหาแม่เรา
ขอบวันๆผมไม่ทำอะไรเลยครับขอเงินแม่หาเรื่องหมาแต่ผมกดไลค์ให้ลุงแบบนี้ผมจะเจริญไหม
เฮ้ย อย่าบอกว่าแปลงร่างเป็นเบนเทนนะ อย่าบอกว่าแม่แปลงร่างเป็นเบนเทนนะ
ลุงเอครับ
เรากลับมาที่ห้องอีกแล้วนะครับนะเราเห็นฉากสุดท้ายก็คือไอ้หน้าแดงไปจัดการแม่เรานะครับจัดการพ่อเราไปแล้ว
ลุง
เฮ้ยอะไรอะเป็นอะไรอะตุ๊กตาโดนเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ววะเกิดอะไรขึ้นกับนายอะไอ้เหี้ยรอบนี้โดนเผาเลยนายท่านของฉันถูกปรับแล้วเอ้า
รักลุงนะครับ ลุงหันซ้ายหันซ้ายหำดำทีนี้หันขวาหันขวาหำดำ
นี่นายกำลังจะหายไปจริงเหรอ ไม่ต้องห่วงฉันไอสัตว์พิเศษ
ลุงเอครับอาเพื่อนผมมันกลัวหมูเลยครับเพื่อนผมมันเป็น
น้องเบียร์พิเศษน้องตุ๊กตาเบียร์พิเศษไม่ต้องห่วงฉัน เย่เย่ฉันต้องการให้เป็นแบบนี้นายควรออกไปเจอพ่อแม่ของนายนะคือพ่อแม่เราอยู่ไหนไอ้หัวแดงโดนปราบแล้วทุกคนพ่อแม่เราอยู่ข้างนอกเหรอนี่ไงพ่อกับแม่อยู่นี่
ปัญญาอ่อน ลุงเอเคยตกใจเกมผีจนเอาจูดี้มาหมุนเป็นเฮลิคอปเตอร์เพื่อเป่าผีออกไปไหมครับ
กูเก่งจังวะน้องฮะพ่อแม่ พ่อกับแม่เป็นอิสระแล้ว
ลุงเอขนูสงสัยมาก
เฮ้ยแอบมีชู้ใช่ไหมก็บอกแล้วไงอย่ามายุ่งกับงาน
สวัสดีครับลุงแยกเลยครับ
โกหกคุณและทิ้งครอบครัวของเราไปหาผู้ชายคนอื่น
ลุงเอครับผมมีคำถามทำไมต้องให้วัวกินมะนาวติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ไม่รู้สึกละอายใจบ้างหรือไง ที่โกหกลูกตัวเองและที่คุณล่ะ คุณคิดว่าไปกว่าฉันหรือยังไง
ลุงเอครับ 1 บวก 1 เท่ากับเท่าไหร่
ดีไปกว่าฉันหรือยังไงเป็นแค่พวกเกาะเมียกินแท้ๆนี่พ่อภาษาอะไรเนี่ยทำอะไรมันก็เรื่องของฉันอยู่แล้วฉันคิดว่าที่ทำหาเงินเข้าบ้านเลี้ยงดู
2 บาทพ่อไง ลุงครับลุงเคยเครียดแล้วก้มลงไปอมจูเอลืมไปเลย
ก็คือตอนนี้นะครับพ่อเนี่ย เป็นคนหาเงินพ่อเนี่ยไม่ได้แม่เป็นคนหาเงินหลัก
ทุกวันนี้แม่ไม่เหมือนเดิมละ
นะครับ นะฮะฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉันฉันยังดีกว่าที่ทำงานหาเงินเข้าบ้านมาเลี้ยงลูกด้วยตัวเองแล้วถ้ายังคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงซ้ำซ้อน
ผมลองใช้ไข่ครวมกับแฟนตอนกำลังเสียวแต่มันหล่นไปโดนฮามอยแฟนเลยโดนแฟนบอกเลิกครับทำไงดี
คุณก็เป็นพวกที่ ต่ำตมไอ้สัตว์ เฮ้ยพ่อ ลองพูดอีกรอบสิ แกไม่มีสิทธิ์พอกันที เราไม่หย่ากันดีกว่าคุณไม่ฉันก็คุณต้องย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้ถ้าคุณยังเสนอย้ายอยู่ที่นี่ฉันจะพาลูกย้ายออกไปด้วยหยุดตรงนั้นเลยนะใส่อารมณ์ให้หน่อย
ลุงเอคะสาระเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักลุงเอนะครับจูบอไหม กูจะเอาเมียไปอยู่ด้วยตึงตึง สวัสดีครับลุงเหลืองลุงเองแยกลุงบานลุงตุ๋ยลุงเหม่งลุงโล้นลุงเหนินลุงเบ้ขวาเมินโด
เอาแล้วน้อง พ่อแม่ทะเลาะกันน้องพ่อกับแม่เราเลิกกันน้องพ่อ พ่อครับพ่อ
อ
พ่อพ่อ
ดำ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 หำแดงหำแดงยกเอ็มซี
พ่อ พ่อพ่อเดี๋ยวหมดไอ้สัตว์ของกูเผื่อกูด้วย
ลุงเอเคยคิดทำหน้าไปด้วยจะเป็นไงนะ
พ่อ เฮ้ย ที่จริงแล้ว
ลุง ผมไปด่าลุงเอว่าฮาระรมเล็ก
เลดเฟสบอกว่า ฉันจะไม่ยอมกับเรื่องนี้ เฮ้ย พ่อไปไหนแล้วพ่อพ่อ
ลุงเอครับผมมีเรื่องจะปรึกษาครับ
ครับ
ทำยังไงให้ได้ไปต่างโลกครับสาระนะครับ
มึงไปหายูมังกรซอนะน้อง
ลุงครับไม่รู้จะพูดไรแต่กินข้าวกับน้ำตาอร่อยครับ
ครับ พ่อยา เฮ้ย เฮ้ย
อาภาพรนครสวรรค์ชอบสัตว์อะไรครับติ๊กตอกเฉลยชอบมาชอบมาชอบมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเครื่องหมายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายพ่ออักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพ่อเถอะ
ไม่มันไม่ใช่ความจริงรอจะเสียใจด้วยตู้เสื้อผ้าของนายตอนนี้จะเปิดได้แล้วเฮ้ย พ่อจัดการใครเมื่อกี้
คุกเข่า
กูไม่คุก
เธอมาโมกมาให้มันเสียวไปเลยครับคุณผู้เชมรูสุโกโยสไปหวาไหมลุงเงินมาเอสงบเงินหมดเอสตรีม
เฮ้ย นี่มันผมเหรอ
ลุงครับด่าอีแก้มเพื่อนผมหน่อยวันๆมันไม่ทำอะไรเลยนอก
นายรู้อยู่แล้วเพราะว่าฉัน คือส่วนที่รู้ของนายนายพยายามปฏิเสธเรื่องนี้มาตลอดและยังสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้รู้สึกเพื่อทำให้รู้สึกดีขึ้นต่อหน้าพ่อและตัวเองส่วนฉันก็เป็นคนที่หาทางให้นายมาเจอกับความจริงฉันพยายามช่วยวิธีต่างๆที่จะทำให้นายรับความจริงให้ได้ง่ายดายมาหลายครั้งแล้วลองทายดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนที่ฉันพลาดติ๊กตอกน้องติ๊กตอกตามติ๊กตอกติ๊กตอกน้องตามมาในเกมเลยไอ้สัตว์
หมายสี่เหลี่ยมเอคนดี ใน ลุงครับฟังนะครับ ลุงเอครับเบิร์ธเดย์ติมหน่อยครับ
ติ๊กตอกติ๊กตอก กูจะบ้าความทรงจำทั้งหมดที่ฉันสูญหายไป และนายก็จับไปกับลูเตอร์ตอนนี้คือ ฉันโดนพ่อฆ่าเหรอผมตายที่นี่มานาน14 วันแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะนานขนาดนั้นแล้วมันก็เกิดอะไรขึ้นกันแน่กับพ่อแม่ผมพ่อของนายตอนนี้กำลังหลบซ่อนอยู่ในห้องพักถูกๆอย่าบอกว่า
ลุงเอครับ ลุงเอครับช่วงนี้ผมอยากฮีมากครับทำยังไงดี
แล้วยังไง พ่อกลับไปบ้านกับผมนะ
หล่อมากครับ
ขอบคุณมากครับ
หมายถึงดิวโด ไม่ใช่งูไองัว
พ่อแม่ของนายจะชอบกลับมาช่วงดึกแต่ถ้าเป็นช่วงกลางวันยังไงลูก แม่ตามหาลูกเหรออย่าบอกนะ เฮ้ย แม่มาเจอลูกแล้วก็ ตำรวจแน่เลยคอปนี่ตำรวจ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าซีอุยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวซีดาน
พอจะมีเบาะแสเกี่ยวกับที่ซ่อนตัวของสามีคุณหรือเปล่า นะครับ นี่มันบัตรของห้องพักออกข่าวนะครับ Killer Father
กูไม่น่าคาดหวังเลยกูคิดไว้ว่ามุงจะซึ้งเหมือนเมืองไม่อินเลยแต่อยากรู้ความคิดเห็นนะ
ก็คือลูกตาย
ลุงเอครับผมไปจีบสาวแล้วเขาบอกชอบคนเทศดีผมต้องไปบวชไหมครับ
น้องขอคนเทศดีน้อง
ตัวละครเกมนี้สอเหมือนจริงมากเลยครับ กราฟิกระดับฮอลลีวูด
ชอบคนเทศดีน้อง จะไปบวชแล้วเนี่ย มันชอบ โอ้
เวลาลุงเอวิ่งหนีผีลุงเอเคยนึกครื้นใจเลยเอาจูดี้ยัดปากผีให้มันจบจบไปไหมครับ
ไม่เคยครับ ชอบคนเทศดีเนี่ย
ลุงครับ
ครับ
กำลังใจเล็กๆน้อยๆเอาไป 500บาท
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
หันไม่ตังกูหมดบัญชีละอย่าลืมด่าไอตังด้วย
มันเหมือนละครสั้นมากกว่ากูว่าเนี่ย
ผมมีเรื่องกับเพื่อนๆบอกนายมีดีนายก็โชว์ออกมาผมเลยชักจูดี้ออกมาโชว์ผมทำถูกไหม
ครับ มันเหมือนละครสั้นนะมันเหมือนหนังอีกเรื่องนึงอะ
ลุงเอค่ะด่าเพลินหน่อยค่ะมันพาผู้ชายเข้าห้องทุกวันหน้าไม่ซ้ำกันเลยค่ะ
หนังที่กูเคยดูแล้วเรื่องอย่างเงี้ย มันมีอยู่หนังเรื่องนึงมันเป็นหนังชื่อเรื่องอะไรไม่ได้จำหนังเก่ามาก
เกมจบแล้วลุงเอสรุปให้ฟังหน่อยค่ะ
นะครับ ก็คือที่จริงก็คือลูกไม่รู้ว่าตัวเองตาย
ลุงเอครับผมต้องไปช่วยโลกจากผู้สร้าง
นะครับ นะฮะ พ่อเป็นคนซ่าพ่อเมา
ใช่แล้วครับผมคือออปติมัสพราม
นะครับพ่อเมาประมาณนี้
ผมไหม
คือลุงเอเคยดูหนังที่มันคมกว่านี้เข้าใจความหมายไหมลุงเอรู้ว่ามันจะสื่ออะไรนะครับแต่ผมอ่ะเป็นคนชอบดูหนังหักมุมเยอะนะผมอ่ะลุงเออ่ะจะบอกให้ว่ากูอ่ะดูหนังหักมุมแนวอย่างเงี้ยมันเป็นหนังอ่ะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะพอกูดูกูเล่นอย่างเงี้ยกูรู้ว่ามันจะสื่ออะไรแต่มันยังเบาไปสำหรับกูนะครับจริงๆลุงเอดูหนังแบบ
แม่ลุงเอชื่อนุช หลวง
ระดับฮอลลีวูดอ่ะ
ส่วนพ่อชื่อมิสนุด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 
หนังที่หักมุมระดับฮอลลีวูดหนังแบบ Sixth Sense อะไรอย่างเงี้ยมันหนักกว่านี้นะครับนะลุงเอเจอหนังที่มันหนักกว่านี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็รู้อยู่ว่ามันต้องการสื่ออะไรนะครับเกมต้องการสื่ออะไรแต่ว่ากูเล่นกูดูหนังแบบหักมุมมาเยอะ
คุกเข่าคุกเข่า
เป็นเ